สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับครูพี่ต้นกล้านะครับ วันนี้ก็จะมาสอนสร้างนิทานโดยใช้ AI นะครับ ตัวแรกเลยจะเป็น ChatGPT นะครับสำหรับไว้ออกแบบ Storyboard และเนื้อเรื่องครับผม 2. Copilot สำหรับไว้ gen รูปภาพครับ และตัวที่ 3 Digen เอาไว้สำหรับแปลงรูปภาพเป็นวิดีโอนั่นเองครับผม มาเริ่มกันที่ AI ตัวแรกเลยนะครับ คือ ChatGPT ซึ่งผมเนี่ยจะใช้ ChatGPT ในการเขียน Storyboard ของนิทานเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ โดยที่จะให้ ChatGPT นั้นออกแบบทั้งภาพ มุมกล้อง แล้วก็บทพูดเลยครับทีนี้เราก็ได้ฉากมาทั้งหมดจำนวน 7 ฉากนะครับ เพียงพอสำหรับนิทานหนึ่งเรื่องเลย ซึ่งผมก็จะใช้ฉากเหล่านี้นะครับ เป็น prompt ในการ generate รูปภาพของ Copilot อีกทีหนึ่ง step ต่อไปก็คือการสร้างฉากจาก Copilot นั่นเองครับ พอเข้ามาก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเอาฉากนะครับจาก ChatGPT เอาฉากแรกมานะครับปึ๊บแล้วก็พิมพ์คำสั่งนะครับให้ช่วยสร้างฉากนิทานนะครับ จากฉากที่ให้ไปนะครับcopy แล้วก็วางไปเลยซึ่งขั้นตอนนี้นะครับก็จะต้องใช้เวลารอสักหน่อยนะครับ กว่ามันจะ generate เสร็จ ระหว่างนี้ผมก็จะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับทีนี้เราก็ได้รูปของเรามาแล้วนะครับเป็นรูปที่ตรงโจทย์นะครับสีสันสวยงามเลย
Nice.
step ต่อไปก็คือ Digen AI นั่นเองครับ เป็น AI ที่ทำให้รูปภาพของเรานั้นขยับได้ กด create เลยครับเมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะเจอหน้านี้นะครับ เป็นหน้าที่ให้ใส่รูปภาพนะครับ ใส่ prompt แล้วก็เลือกได้นะครับว่า 5 วิหรือ 10 วิ แต่ถ้า 10 วิจะเป็นตัวโปรนะครับ ต้องจ่ายเงิน และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ผมเคย generate มาแล้วนะครับทีนี้เราก็ดาวน์โหลดนะครับแล้วเราก็ไปเอา prompt ภาษาอังกฤษนะครับ จาก ChatGPT นะครับ เพื่อนำมา generate วิดีโอนะครับ จากรูปภาพของเรานะครับเสร็จแล้วก็วางเลย กด generate นะครับ จะเสียเครดิตนะครับ เสียจำนวน 20 เครดิตนะครับ ระหว่างนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะ ตอนนี้เราก็ได้วิดีโอของเราแล้วนะครับ เรามาเปิดดูเลย อ๋อ สวยงามมากเลยนะครับเนี่ย ดวงดาว ส่องประกาย ถึงจะ 5 วิแต่ก็เป็น 5 วิที่สวยงามเลยนะครับ ถ้าหากว่าอยากได้ฉากที่ยาวขึ้นกว่านี้นะครับ ก็สามารถเอาคลิปนี้ไป ย้อนกลับแล้วก็เอามาวนซ้ำหลายๆรอบนะครับ ให้มีความยาวเพิ่มขึ้นได้เลยนะครับ ไม่เสียเครดิตเพิ่มเติมด้วย
Nice.
แล้วเราก็สามารถจะสร้างฉากอื่นๆเพิ่มเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตราบใดที่เครดิตเรายังไม่หมดนะครับ แล้วก็จะนำวิดีโอของแต่ละฉากเหล่านั้นนะครับ มาตัดต่อรวมกันเป็นนิทานหนึ่งเรื่องของเรานั่นเองครับผม โดยนี่จะเป็นตัวอย่างนิทานที่ผมเคยสร้างเอาไว้นะครับ ถ้าหากสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ใครที่คิดว่าได้รับความรู้ และทักษะใหม่ๆนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าหากว่าถูกใจ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ครูพี่ต้นกล้าด้วยนะครับ และถ้าหากใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถแนะนำไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน และขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ